สวัสดีครับผม Mr ChimKy นี่ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Gta v FiveM นะครับ อันนี้ผมก็จะมาเล่น map เอเซิร์ฟที่มีเมืองที่มีชื่อว่า SamaphanCity นะฮะ อันนี้ผมก็จะมาทำ economy นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็จะมีให้ทำหลายอย่างนะฮะ ก็จะมีอาชีพให้เลือกมากมายมหาศาลนะ มากจนผมอยากเล่น เอ้ยมากจนผมอยากเล่นเลยครับ อันนี้ผมจะมา ผมอยากรู้ว่าปูไข่ดองมันเก็บตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่โรงพยาบาลก่อน ผมไม่รู้ว่าปูไข่ดองมันเก็บตรงไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคำเดียว นอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่กลับมา อาจจะแรงๆหน่อยนะว่าคอมกากอะ อยู่ไม่เอ่ย อ้าว ไม่อยู่โรงพยาบาลแล้วเหรอ โอ้เศร้าเลยต้องหาเอง มีใครอยู่ไหม หาเองก็ได้ไม่งอหรอก ที่เก็บปูที่ขายปูเหรอ ไม่มีที่ทำปูขาย ถ้างั้นผมไปตัดไม้ เฮ้ ลองไปตัดไม้ดูแล้วกัน ผมได้มาถึงแล้วฮะ แต่ผมไม่ทราบว่ามันคือที่ตัดไม้จริงหรือเปล่า โอ้ยตัดไม้จริงด้วย โอเค ถ้างั้นผมก็ขอจอดรถตรงนี้แล้วกัน กด M เพื่อการปิดเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็กด U เป็นการล็อกรถ นะฮะ ตอกไม้ไปเลยฮะ ตอกไปเลย ปอก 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 ก็ไม่ใช่ ได้ไม้มาสามชิ้นนะ เก็บได้หกสิบชิ้น เอ๊ ผมค่อยลองว่ามอไซค์มันเก็บได้กี่ชิ้น หรือว่าจะเก็บไปได้เลยก็ได้ พอพออันนี้ตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ อืมจะบ่ายโมงฮะคนเล่นอยู่หกคนวันเสาร์อาทิตย์นะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟรีเซิร์ฟใหม่นั่นแหละล้าง ล้างตัวละครทุกคนออกหมดเลยฮะแต่เวลาสองทุ่มนี้จะมีการรับเงินที่จากเมืองก่อนนะซึ่งผมไม่สามารถเข้าเล่นได้ ผมก็ต้องน่าจะยอมเสียสละไปแล้วครับผม สองแสนพ่อ ไม่ ไม่อะสองแสนพ่อ สองสี่ก็ไปหกร้อย สองแสนในบัญชีอะหกร้อยเงินตัวตัวอะ โอ้ยเข้าตาหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าแอดตูอยู่ก็ใจดีขอเลยแล้วกันนะฮะ สองแสนเอง <laughs> ใครที่สนใจอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมมากดเข้ามาเล่นได้นะฮะ เวลาเล่นผมเล่นก็ได้เป็นจันทร์ถึงศุกร์นะฮะแต่วันนี้วันเสาร์ครับเป็นวันพิเศษผมได้มาเล่นนะ ครับ แปะแปะเชียร์ ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ถ้ามีเสียงลมเข้าขออภัยด้วยนะครับผม เพราะพัดลมมาอยู่ข้างๆผมนะฮะซึ่งข้างผมก็คือไมค์นะฮะ ซึ่งผมได้เปลี่ยนใช้ไมค์ใหม่นะแต่ไม่รู้ว่ากันลมได้จริงไหมฮะ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมตัดไม้ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเหลืออีก โอ้โห นานเลย เอ้า งั้นผมตัดไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมก็กลับมากันต่อนะจ๊ะ อะไรยัง โอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้รู้จุดตำแหน่งแล้วฮะมันเขียนว่า packing process นะฮะ มันเขียนว่า packer อะไรสักอย่างผมก็จะลองไปดูนะฮะ มันก็จะขับไปเหมือนเดิมนะซึ่งเราไม่มีรถคันที่ดีกว่านี้นะ เพราะว่าตอนนี้รถหมอกำลังจะเอาเข้าประเทศมานะจ๊ะซึ่งผมก็ขอว่าทำคลิปก่อนนะฮะ ถ้าผมมาขอเนี่ย หมอเขาไม่ให้มานะหรือเปล่าหรือเขาให้มาวะน่าจะให้มานะเขาเป็นคนที่ใจดิบดีมากเลยนะดีมืดตื้อเลยนะ ผมไม่ได้ว่านะครับขอโทษด้วยครับผม ตอนนี้ผมจากเมืองเก่านะผมก็เป็นแพทย์นะฮะเป็นแพทย์ประจำฮะ ผมก็ได้ผันตัวเองมาเป็นแพทย์ประจำอยู่นอกเมืองครับเพื่อจะทำงานได้สะดวกฮะไม่ใช่ อ่า อันดับแรกฮะเราต้องเราต้องไปเรื่องของตัวเองก่อนนะซึ่ง ท่านยกนาเขาให้ เงินมาแปดหมื่นให้ไปทำ รอรถหมอเข้ามาแล้วให้ไปแต่งนะฮะ แต่สุดท้ายฮะจากแปดหมื่นก็เหลือเจ็ดหมื่นเก้า โอ้โทษด้วยนะครับผมขอผมผิดไปแล้ว นิดเดียวนะครับคุณนายก คุณนายกไม่ต้องว่าผมหรอก ผมเป็นคนใช้เงินเป็นนะเจ็ดหมื่นเก้าแค่เนี้ยผมหายากเอ้ยไม่ใช่หาใหม่ไม่ได้ใช่ เอ้าเดี๋ยวตังจะหายากไงวะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าคอมกานะฮะหรือว่าจะใครจะสนับสนุนนะการ์ดจอมือสองฟรีๆที่ใช้แล้วแต่มันยังดีกว่าไอ้หนึ่งศูนย์สามศูนย์ผมก็ขอด้วยนะครับ แท็ทักแชทมาทางอีเมลใต้ข้างล่างนะครับผมลงอีเมลมาให้แล้วนะ Mister ChimKy Service Gmail นะฮะ at gmail dot com ฮะ ขอบคุณครับ หรือว่าส่งสนับสนุนก็ได้นะครับ wallet ข้างล่างครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด สามตัวแปดแปดนะฮะ ขอบคุณครับ หรือว่าจะส่งทาง เราจะโอนกันทางบัญชีก็ได้นะฮะแต่ว่าต้องทักไปทาง Gmail ก่อนนะถึงให้บัญชีครับผมขอบคุณครับ หากินง่ายอย่างเว้ย ถ้ามีเงินโดเนทเข้ามานะผมก็จะมีเงินจากกิจกรรมแปดสิบ sub กับร้อย sub นะครับที่ผมทำไว้นะฮะโอ้เหนื่อย ผม คีย์บอร์ดผมมันกดไม่ติด รถรถจะไม่พังเลยอ่ะหมดจังเลย ตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะฮะระดับเซิร์ฟใหม่เอ้ยเมืองใหม่อะ ผมก็ยังไม่ได้ไป ลงทุ่งเข้าวงเข้าเวแล้วหรอกครับผมรอรถหมออยู่อะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าแพ็คที่ผมกำลังจะไปเนี่ยมันเป็นแพ็คของหมอจริงเอ้ยแพ็คแพ็คไม้จริงหรือเปล่าฮะเพราะมันเขียนว่า packing process นะ มันมันอาจจะไม่กิ้งไงจะล้มเลยนะมันกิ้งกิ้งมันกลมๆแล้วก็ล้มไปเลยฮะ นี่ผมพูดอะไรเยอะแยะ เกือบตายอะ เกือบไปหาเกือบไปพบพระอินทร์แล้วพระอินทร์ พระอินทร์พระอินทร์ ตรงไหนเอ่ย tomato mushroom berry crab Mister Crab อ้าว อ้าว เฮ้ยไม่เอานะทำไมมีแค่นี้ เฮ้ยผมผมไม่เล่นนะ เฮ้ย ข้าว ปูเบอร์รี่ mushroom เห็ด tomato โอ้โหกะหล่ำปี ชิบหายแล้ว berry sell อันนี้ sell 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 ไม้เอ้ย เดี๋ยว ขายไม้ โอ้โห ไม่ได้ ต้องไม้แปรรูปเลย ชิบหายแล้วมันแปรรูปตรงไหนวะ Pork Diamond Store โอ้โห ไม่มีฮะ เดี๋ยวผมขอไป ประชาสัมพันธ์กับท่านยกนับนึงนะครับผม ตอนนี้นายกก็มาแล้วครับ เจอไหมฮะ เห็นแต่ขายไม้อะครับท่านยกนา
อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจสงสัยต้องรอ ลองทำอย่างอื่นไปก่อนนะหมอ
อ้าว
เออไปไปห้องบน
ไปไม่ได้ไม่หมอ
ตั้งตั้งตั้งครรภ์คืออะไร ใช่ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ งานงอกครับ แพ็คไม้ไม่มีฮะ โอ้โห แล้วผมจะชุบโอ้โห ช่างมันแล้วกันนะ ผมอ่านไปกี่ทีเนี่ย สิบหนึ่งนาทีไม่ก็ โอเคครับผมได้ไปซื้อรถหมอคันใหม่มานะเพราะมอเตอร์ไซค์ผมซ่อมไม่ได้ฮะผมก็จะมาดูว่า ผมจะมาดูว่าอะไรมันน่าขายนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นกะหล่ำปีนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ากะหล่ำปีมันใช้มือเก็บได้หรือเปล่าอ่ะ นั่นสิ ผมลองไปเก็บดูนะฮะ งั้นก็ตัดไปนะกันถึงเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะโมพุทธังสมโดย เดี๋ยวครับผมยังไม่ตัดแล้วครับ เอ๊ผมไปทางนี้ดีป่าวะไม่ไปทางนี้ก็ได้หรอก โอเคครับงั้นก็ขอตัดคลิปเลยนะครับผม เอาละครับก็ขอกลับมากันต่อละครับผม ผมก็จะไปทำงานอีโคโนมีที่เดิมนะฮะ ผมไปเก็บกะหล่ำปีฮะผมต้องรอนายกแก้ฮะ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอารถเขาไปด้วย
รอนายกแก้ระบบอยู่ฮะ เฮ้ย นายกเอามาลงให้อยู่ฮะ ซึ่งก็น่าจะประมาณวันหนึ่งฮะแล้วก็รอรีเซิร์ฟรีเมืองฮะ เอาเอาเอาน้ำท่วมเมืองฮะแล้วก็นี่คือการรีเมืองอะสะเลยฮะ อันนี้ผมจะไปเก็บกะหล่ำปีนะซึ่งผมจะไปเก็บกะหล่ำปีนะครับผมจะไม่ได้ครับเก็บกะหล่ำปี ขับไปเรื่อยๆครับเมื่อยก็หยุดพัก ปี๊บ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  เหมือนจะมีคนแถวนี้ เออ โอ้ เออก็เออ ตอนนี้ผมได้ขับมาถึงกะหล่ำปีแล้วนะฮะ ซึ่งก็จะมีเสียงคนนิดนึงนะว่าผมเข้า Discord ของหมออยู่นะฮะ เออชะชะชะ ซึ่งผมยังไม่รู้วิธีเก็บกะหล่ำปีผิดวิธีเอ้ยที่ถูกต้องเลยอะ ซึ่งผมต้องมาหัดแบบเป็นนะนี่ฮะนี่คือชุดหมอผมเองอะซึ่งหล่อเท่มาก เออแล้วกะหล่ำปีมันเก็บยังไง อืม อ๋อมาละ อ๋อ เก็บสดๆได้เลย โอเคฮะ ได้อันเดียวเหรอ เราได้สามอัน โอเค คุ้มทุน คุ้มทุน อันกระหล่ำปีมันเก็บได้สี่สิบอันนะฮะ น้อยกว่าไม้ ไม้หกสิบ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็อยู่ใต้ข้างล่าง description นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็น Discord ก็สามารถเข้ามากันได้นะฮะ แล้วก็บอกว่าหมอก้าชวนเข้ามาก็จะได้สิทธิพิเศษหลายอย่างเลยฮะ จริงเปล่าเราไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปคุยกับแอดก่อนนะ เออจ้ะ ก็เก็บเก็บกะหล่ำปีไปฮะ ซึ่งไม่มีใครมารบกวนหรอกครับ คลิปนั่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าของ จี ที เอ นะครับ ผมจะพาไปทำงานเมืองกันที่ผมทำตอนออกจากหมอฮะ นะฮะ ผมจะมีงานอยู่สองงานครับ ตอนเข้าไปก็จะเป็นงานหมอ ตอนออกไปก็จะเป็นอีกงานหนึ่งนะฮะ ซึ่งคนพวกนั้น คนหมู่นั้นเรียกผมว่า Anonymous ฮะ ซึ่ง ถ้าผมไป Anonymous เนี่ย ในเมืองนี้ เมืองนี้ก็จะเกิดการโกลาหลนะ หุ้นตกแน่นอนนะ แต่ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องการเงินสร้างตัวนะ เพื่อทำการซื้อที่มันแรงๆอะ รถที่มันสามารถวิ่งหนีวิ่งหนีตำรวจได้อะ ซึ่งมันต้องแรงมากๆอะ น่าจะเป็นรถสปอร์ตบิอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มันดีๆอะ ที่มันขึ้นเขาลงเขาได้ นั่นแหละฮะ แต่มันก็ต้องเป็นอีกเรื่องนึงแหละ มันต้องมีเพื่อนนะ เพื่อนร่วมกระบวนการนะ เพื่อช่วยกัน ปกปิดความลับนะฮะ ถ้าใครอยากสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ติด ใต้ใต้คอมเมนต์ไว้ฮะ แล้วก็ ลองไปสมัครไว้ที่เซิร์ฟนี้ดูนะฮะ ถ้าสมัครผ่านก็ติดต่อผมได้เลยฮะ ครับผม เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ถึงที่ process กระหล่ำหรือว่า process กระหล่ำได้นะฮะ bye ตอนนี้ผมใกล้ทำการแพ็คเสร็จแล้วนะฮะ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเราจะมาดูว่า ยี่สิบ กล่องจะขายได้กี่อันนะฮะ เอาต้องมาดูดูอะ เฮ้ย ได้สิ โอ้ย ผมเจอบั๊กอีกแล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปแจ้งแอดมินทีหลัง ผมก็จะสับสนนะฮะระหว่าง
คุณน้องปลาเสียงยานมาก เปิดดีไวแช็คหน่อย
ครับผม
อืมเนี่ยผมก็จะขายแล้ว ได้หัว สี่สิบเอ็ด บาทนะฮะ เอ้ย สี่สิบหก บาท ขายได้ แปดร้อย ผมว่าแล้วงานพวกนี้มัน มันอ่อนแอ งานพวกเนี้ย อ้าวก็ผิดปุ่มใช่ไหม มันต้องไปทำงานดักดัก เดี๋ยวผมออกเวร ออกเวรหมอไป ไปหาจุกกัญชาแล้วครับ อ่าจุกกัญชานั่นเองอะ อย่าไปบอกใครนะครับจุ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 ใครที่คลิปสไนนะไปบอกตำรวจว่าจะมีการไปหากัญชานะ บอกเลยนะโดนคดีแน่นอนนะ ถึงผมจะไม่ได้ stream ก็เถอะ แต่ถ้าใครอยากจะเห็น stream เกมนี้ครับก็ส่งเงินมาได้นะครับที่ wallet ข้างล่างนะครับแล้วก็ทักอีเมลมาไม่ให้เลขบัญชีไปนะครับผมขอบคุณครับ ขอเก่งขอเก่ง งั้นเดี๋ยวผมกลับโรงพยาบาลผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมบายปุ๊บ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ถึงห้าร้อยเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากเล่นนะฮะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะเป็น Discord ก็สามารถเข้ามาสมัครได้นะฮะแล้วบอกว่ามาจากไหนก็บอกว่าจากหมอก้านะครับผมขอบคุณครับ